สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องสบายดีสุหมองสุบอน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องสองน้องไอ้รินเนาะ
โอ มาแตะปีกับหมู่บ้านหนึ่งอีก สมโพธิแล้วบ่ต้องเขาอยู่กัน
ฮะ มื้อนี้ มาเสี่ยงไข่พี่น้อง มาเบิ่งบ่อนอยู่มาเสี่ยงไข่บ่อนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืม อ้าว
ไปไปแขกถามเขาบน อยากไปอยู่ใช้อยากเสียดายเนี่ยมันอยู่ใช้เถอะดอก
บ่อนอยู่ เสียดาย อ้าวอยู่หน้าบ่แม่นบ่
หญ้าจักอยู่ใช้หญ้าเจ้าก็ลืมเลย
เออ
ว่าไข่บ่แตกก็โยนมองไม่
เออ
ไข่
อ่ะยาที่แม่มันฮอดที่ไปฆ่าแล้วก็ยาแหละ
เออ เออ
โอ้
โอเค
เออเอาไผไผไผสิโยนน่ะบาดนี้ เออ
มันมามึงอยู่ก่อน
ใช้ดอกไม้เทียนครัวใส่เพิ่นละบ่
เออ
เห็นเลยเว้ย
เขาได้เอาเพิ่นอยู่ได้เนาะ
บ่ยากดอกของบ่ยากนั่น
เราบ่อยนะ
เรา
เออเสียดายเด้อกูให้กูเด้อ
โอ้ เสียดายแล้วโอ้ยตายแล้ว
เขาว่าลูกแน่ลูกแน่ก็บ่อยากลูก ไม่ได้จะนับแปด
เออโยนพร้อมกันอยู่แล้ว เออโยนพร้อมกัน
เว้ากันแม่ว่า
ฮะ
เออพร้อมกัน
เขามาจ้าแต่ว่า
เออ
อยู่
เออบ่ทันได้บ่ทันได้เว้าบ่
ก็ได้ว่า
เออ
เออเลือกเอาเด้อมองอยู่มองเช้าชุดเจ้านี่
เออ เออแตกบ่เออ เออ
เออ
มองนี่บ่
แล้วใครใส่ขี้ดินเลย
ย่างใช่ก็บ่แตกบ่แตก
บ่ได้บ่แตกบ่แตกได้ยินบ่มื้อน่ะเขาว่าเขาไปโยนว่าบ่เป็นไผนี่
อยู่ก็ไม่ก็บ่แตก
อืม
โยนตั้งหลายเทื่อน่ะ
บ่แตกอ๋อบ่บ่บ่ถึกมองบ่ได้อยู่
แน่ละว่า ใครได้ดอนลงมา
เออ
แตกได้
บ่ว่านะ
ว้าย
เออ
เห็นบ่ในคลิปเขาโยนน่ะเนาะ
เช่าเลือกเอาเองเนี่ย
ขึ้นดอกไม้
เออ
ได้เลยบ่เออ
เออ
บ่บ่แล้ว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 ยืมไปละเขาอันเขาสอบเขาตุ้ยเขาสอบโซดานี่
แล้วก็แล้วแล้วแล้วก็แล้ว เอาแล้วนี่
มา
ถามเลยดิ
เออ
มัน ไปแหละ จะนอนเขาฟ้ามาขี่รถไฟนั่นคอตก
เรียบร้อย เอามันจะแกกอันนี้จะบัดนี้ แกกเดินนี่บ่ให้ให้ล่ามบอกมา
แม่นอัน
อ่ะขุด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 
บัดมาพูดกองพื้นแล้วซะก่อนจะเคลียร์
เอามาเสียมเคลียร์น้ำพี่น้อง พุดน้ำบอกก่อนชลาดังพืชดังไผ่บาดนี้
ขุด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 อันน้ำสาง
เออ
อืม
ขุดบุงได้น้ำสางนะ
อืม
ยังคู่อยู่แล้วน้ำตักเนาะ
เออ
เกี่ยวเขาเราไปยังเตย เกี่ยวเขาในบ่ เกี่ยวเขาเราไปยัง
เออเคลียร์เขาแล้ว
เออ
ให้เพิ่นนั่นแหละเพิ่นผู้เสียดายเหล้าน่ะ
ผู้สิได้ก็ว่าผู้ผู้ว่าเจ้าผู้กลัวผู้สิได้บ่จ้า
ไปป้าเพื่อไปทางบ้าน
เฮ้ย
อืมอันนี้ของอันน่ะ
ขวัญ
เฮ้ยเสียมนะเฮ้ยผู้นำทางนี่นะ
ขวัญ ขวัญตาพี่น้องพรบุปผา
ขวัญตา
เดี๋ยวบ่เข้าไปเอามาให้ย่างอันนี้นะ
มรณะวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ด
มรณะวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดสองพันยี่สิบห้า
สอง
ทานหมอดนะเฮ้ยจะไปเฮ็ดนะ
รวมอายุสามสิบห้าปีโอ้มันก็แก่ปานนั้นนะมันก็
อืม ฮะ
สามสิบห้าปีแหละ
เออ มันก็บ่ได้น้อยแหล้วคนเนาะ
อีขวัญกับอี อีเฮือนไผเป็นเอื้อเป็นน้องกัน
มันก็เฮินแหละเอ้ย
น่ะ
คุณก็สามสิบหก
เออ <laughs> ลื่นกับปีหนึ่งบ่
พอวันเลย
อืมสามสิบหกสามสิบเจ็ดไปเลย
ที่แผ่นปูนอย่างดีแต่ไผตัวนี้
เอ้าแท่นปูนแล้วบ่ทันได้อันนั้นได บ่ทันได้แจก
ตอนนั้น ตอนนั้น
บ่ทันได้แจกเด้นี่
ตอนนั้นโตเห็นเห็นฮอด
วัดอันนี้แจกกะตีนแต่เฮิงเลย
เห็นฮอดมันเกิดคือเฮา
ฮะ
ตั้งรักไว้ในนี้ยังพอแจกบ่
นี่เห็นฮอดมันเกิด
จังแล้วหาก
แจกแล้วแต่เขาเจ็ด
แต่ยัง
หากท่อนดูกแล้วแล้วแต่ว่า ท่อนดูกแล้วแล้ว
พระธาตุแล้วแล้ว
เก็บ
บ่ทันได้เข้าธาตุ
แม่น
เก็บดูกแล้ว
ถูกแล้วโตใส่อันนั้นไว้
แต่บ่ทันได้เข้าธาตุไปเฮ็ดเฮือนน้อยไว้
อืม
อยู่ในอันนั้นเด้ในอันข้างตูมเฮายามน่ะ
อ๋ออันเฮือนหลังน้อยๆนั่น
เออ
เฮือนอีควันบ่น่ะ
เออ
อันนี้ของลุงทุยอันนี้
ฮะ
อันนี้ของลุงทุย
ทุยใช่
กับทุยพ่อใหญ่มันนั่นแหละ
ฮะ
ทุยพ่อใหญ่มันนั่นแหละ
อืมแม่นแม่น
อืม
เออ
พ่อใหญ่อีควันน่ะ
โอ
คน้นี้คุยกับพ่อใหญ่
ปีสองพัน
แม่เฒ่าเขาล่ะพ่อเฒ่าเขาล่ะ
อืม
ตายแต่ปีสองพันสองบนน่ะ
เออปีอันนี้
เริ่มมาอยู่เก้าสิบห้าปีเออแม่นแล้วนี่นะ
เอออัน เออครอบครัวนี่เพิ่นเฮ็ดหลักปูนไว้เนาะ
อืม
อืม
มันจังจื้อบ่ มันจังจื้อเนาะเออ
คือแบบนี้เขาจังบ่บ่บ่ซ้ำบ่ลำ
เขาจังบ่ถมเนาะเขาจังบ่เอามากองถม
เออ
เกี่ยวกับบรรณาการน่ะบัดยามขุดคมนั่นคมมีเทื่อหน้าก็จะได้ขุดถือกระปุกเดียวกันบัดนี้
อืมเอ้า
เป็นแบบบรรณาการน่ะ
มันน้อยเด้
อืม
น้อยกับกระปุกมันยังบ่เปื่อยง่ายได้
บ่
หรือว่าเขาบ่ได้ใส่กระปุกบ่เขาอันกระดูกน่ะ
บ่ได้ก็เราฟัง
บ่ได้ใส่ได
บ่ได้ใส่บ่เขาเคลียร์เคลียร์เคลียร์ขี้เถ้าลงให้หมดแล้วก็
อืม
ขุด
ถมเลย
อืม
ขุดขุมขุดขุมแล้วกวาดลงหั่นเลย
อืม
กวาดลงแล้วถมบาดนี้
โอ
อืม้
เออจึงใครอยู่หั่นน่ะหั่นน่ะ
บรรยากาศนั่น บ่ได้ใส่กระปุกได
อืม
ก็เราไปใส่กระปุกพังดินน่ะโห
บ่
บัดแล้วเอาขี้เถ้าเอาหยังขึ้นมาจังไปได้เฮ็ด เฮ็ดได้
ฮือไดอันน่ะ
อันอย่างเขาพังลงดินนั่นเด้บัดบัดจะเฮ็ดใหม่นั่น
ฟังคิ บ่อยากเฮ็ดใหม่
เอออย่างสมมุติสมมุติว่าสาบมาสิ
บ่เฮ็ดอันนี้น่ะ
แจกสิหยังหั่นนะ
เออแจกเลยอันนี้น่ะ
บ่เฮ็ด แจก
หน้ากากน่ะแบบ
อืม
แบบบ่อัน
แจกไปบ่ได้เก็บดูกันน่ะ
บ่มีธาตุอีกได
อืม
บ่มีธาตุมีแต่ว่าเออมือเก็บดูกน่ะไปขุดขุมในหม้องเผานั่น
เขาก็ฮู้จักอยู่มีแต่ว่าอิหยัง
อืม บัดถมบาดนี้
อัน
เออข้อยว่าเห็นนั่นนี่
คนคนไปก่อนผี คนนั่น ไปก่อน
เออ
ผีจูงนำหลัง
เออ
คนตายนะ
เออ
มีอีกบ่แห่ศพในนี่ก็ได้
ก็นี่นี่ในบรรณาการ
คนไปก่อนผี
เออ
ตั้งแต่วันเอาเรื่องวันพุธนั่นแหละน่ะเนาะ
อืม
พุธตกบ้านพฤหัสตกป่าน่ะ
อืม
อืม คนไปก่อนผี
เออ
จูงจูงผีไป
เออผีอยู่นำหลัง คนตายนี่
เออ
จูงไผน่ะจูงกรกันนี้
ไผก็ได้ก็ตามบรรณาการมีแต่คนไปก่อนเบิด
แม่นบ่ในนั่นบ่
โอ้ยก็แม่นนั่นแหละนับตั้งแต่บักวอนมา
ฮะ
มือบักล่างมือบักกันมือบักไม้บ่คือบ่เห็นเห็นในนั่น
ไม่อยู่ไส
บ่ จูงคือกันอยู่อันนั้น
จูงกับพระจูอาจูงอันนี้
ไม่ ไม่ลูกลูกไผ
ลูกประเพ็ง
ลูกเพ่งลูกเพ่ง
ลูกอีเพ่ง
บ่มีไผบวชนำเด้
เอ้ยยันแม่น
บรรยากาศ
บ่มีแล้วบ่มีพี่น้องบวช
เบิ่งเด้อนี่
ฮะ
มันบ่มีพี่น้องบวช
บ่แล้วอ้ายก็บ่ได้บวช
ตั้งแต่ ตั้งแต่บักวอนมาอันจูงคนไปก่อน
อ้ายนี่ใช้บ่ได้มีอ้าย
อ้าวก็
บักลัด
เออ
บักลัดผู้เดียว
เออ ยังบ่บวช
บ่มีผู้ใดบวชจูง
ฮะ
แม่ขาวก็บ่มีนะหั่น
อันนี้ก็บ่มีคือว่า
เออบ่ได้สังเกต
เท่ากันนี่ก็บ่มี
แน่นอนว่า
เออคือ
บ่มีแต่แสดงว่าเขามันเป็นแนวนั้น เปลี่ยนแปลงเขาบ่ได้
บ่มีเด้คือว่ามีแต่อันยาคูอยู่วัดน่ะมาก็ได้
อย่าง
จูงก็บ่ได้จูงเท่ากันนี่นะ
คันธรรมดามันก็บวชบวชมาหน้าไฟมันก็ต้องมีหั้นนะ
เพราะเท่ากันนี่จูงก็บ่ได้จูงเด้
เอาไปเลย
อ้าวไปฮอดน่ะก็หามเขาเลย
โอ้
ถอยรถเข้าไปเลย
เขาไปคิดจังได๋จึงลงวันพุธเนาะ
ง่ายง่ายขึ้นนับมือเนาะ
ง่ายเด้
บ่แล้วจูนั่นใหม่ที่บ่
บ่แล้วอยู่ได้ไข่ก็อยู่หั่น
อืม
โอ้ยบ่เฮ็ดได้มันจะขี้เหงื่อใส่บ่เป็นหยังขี้เหงื่อ เออบ่เป็นหยังขี้เหงื่อนะ
คุณนายนี่พัดพื้นให้กินเลยบ่เลี้ยวบ่โม่
เอาไกลเลย
อันนี้
บัดแล้วบัดไฟฮ้อนมันไปไกลเด้
อันนี้ร้อยร้อยสี่ปีบ่อันนี้
อือ ว่าแน่นั่นแหละ
เออ
ใช้ไปเท่ากันนี้
อืม
เออ
ร้อยสี่ปีบ่
แต่ว่าเฮ้ย เขาว่าร้อยสี่ปีเนาะ
ก็สมควรอยู่
เออ
อืม
เอ้าแต่ไฟ
เออไผอันไผถือไผคอนพาเข้าไผถือกระบอกบาดนี้
เอาเห็น
อย่าระวังมันดับเด้อ
โอ้ยเด็กน้อยเขาก็เกิดวันที่นี่
อืม จะฮอดสามสิบปีเลยเฮาได้จักปีซะ
เจ้ามันหกสิบแล้วบ่
บ่ทันฮอด
ว่า
เที่ยวแล้ว
น้องก็มีบ่เที่ยงบ่
น้องน้องน้อง ของน้องติดที่เจ้าเที่ยง
เอามันตานุ่งกับบ่เที่ยงถ้าเกิดก่อนกันใครเป็นเอื้อเป็นน้องเขาว่าตานุ่งบ่
ก็เที่ยงเลย
จักเดียวว่ะ
น้องมีผม
บ่เสียง
โซเลกันอยู่ว่าหาก็เดี๋ยวว่าสิไปไว้อยู่นาเนาะพี่น้องเนาะ
คน บ่เสียงบ่ จังตานุ่ง เออจังเจ้าสิมาสแลกจัง
ดังได้ไหม กินแล้วก็เมื่อแล้วอยู่ใต้สแต็กไปนี่นะ
อืม เออ <laughs>
ไว้ไม่ก็ดี
อืม
เมื่อใดเขาบ่ทันได้มา
อืม
ไปพามาหา
ทางใดมาน่ะ ห้วยม่วงบ่
มาลินกันอยู่พี่จ้ะพี่ชาเขาเฮ้ยเขาก็เลาะหาเลย
บ่ ฮะห้วยม่วงบ่
โอ้เขาบ่ทันได้มา
นั่นแหละจะว่าบ้านห้วยม่วงบ่
มาแล้ว
จักจะว่าแล้วจักใช้แล้ว
ชื่ออยู่ว่าพักกะเลาะ
ต้องทบตัวใดแล้วเอาไปจัก
เฮาเฮานั้น
อืม
เจ็ดสิบห้า
เว้ยมาบักโลบักลายสิเมื่อเลย
หาเว้า มะเขือมก็ยังเป็นนายข่อยปีหนึ่งอยู่
ทางป่าไปให้มันเป็นก็ยังเว้าอยู่โอ้ย
นั่นบ่ทางกระถาง
เจ้าเป็นนายสแลกบ่แม่นติ
เออ
อืม
น่ะ จะเป็นนายสแลกมันก็ประมาณ
โอ้ย
เจ็ดสิบห้าเลย
นั้น บ่แม่นเจ็ดสิบห้านะข่อยนี่เจ็ดสิบห้ามะเขือนั่นมันเจ็ดสิบสี่โอ้ข่อยเจ็ดสิบสี่ข่อยนี่เจ็ดสิบสี่มะเขือมันเจ็ดสิบสามมะเขือมันหั่น
เออทางไปให้มันแฟนใจเย็น
เจ็ดสิบสาม
อืม
เจ็ดสิบห้า มันต้องเจ็ดสิบแปดก็หอ
ก็ใช่พอถือให้ผ้ามาโทได้ดวงบ่
แม
อื่ม
นประมาณเจ็ดสิบ
เออ
เจ็ดเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกยังน้ำหลังข่อยอยู่
แม่นบ่
อือ
โอ้แม่น
คนมาทางเองดอกเขาจะทางใส่บอลยาคู่นะ
ของ ตอนนั้นนั่น
มันรุ่นก่อนเขาบอกจันนี่บ่จักกันเจ้าหั่น
บ่บ่บ่
อ๋อยาคู่เพิ่นก็สินั่งไปแล้วพี่
รุ่นบักจันนี่บ่
บักบักตั้งบักตั้งยังก่อน
นี่แหละยาคู่นี่นั่งพี่แหละ
เออบักตั้งก่อนบักตั้งมันหกเอ่อห้าสิบสิบเก้าปีนี่บักตั้ง
หากแต่ได้ปัด โอ้ยยาคู่เนาะ ผู้แลผู้นั่งทั้งผู้
ยังก่อนเฮาแล้วบักตั้ง
มันแดดมาทางนั้น
แดด
ตั้งห้าสิบเก้าก็หกสิบ
แดดทั้งนั้นก็ต้องนั่งในนี้นี่
เฮาก็หาที่ปลายกัน
คัน
ไป
จัน
หากรถ
ไอเดีย
รถนี่แล่นเข้ามาพี่เนาะ
ป้ากันสิว่าก็หาสิบห้าหาสิบหกไป
เออจันก็ประมาณนี้แหละ
เอาว่า เออ
ไล่เลียกัน
บักจันนี่ได้ได้ครับกันเฮา
รุ่นเดียวกับบักจัน
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพอๆกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
บักจันนี่กับบักคำแก้วนี่
โอ้คำแก้วบ่ได้เด้อคำแก้ว